ฤดูกาลอาจเรียกได้ว่าเป็นทางตรงก่อนที่จะตัดสินนะครับว่าฤดูกาลนี้ทีมใดจะเป็นแชมป์รวมทั้งในโซนท้ายตารางธนรงค์พรหมศรีแก้วและวิลเลียนลีล่าซึ่งยิงไปแล้ว 14 ประตูในลีกทำศึกชิงแชมป์เอเชีย
เกมที่ชลบุรี UTA สเตเดียมครับ ผู้ตัดสินให้สัญญาณแล้วนะครับ ช่วง 45 นาทีแรกครับชลบุรีครับชุดสีน้ำเงินกางเกงสีขาวนะครับบุกจากขวาไปซ้าย ป่านี้พลิกเหลี่ยมยิงซ้ายติด คือกลับมาอีกทีนะครับ มาดูเปิดตักไปเสาไกลต้องชกทิ้งแล้วก็ฟาวครับโอ้โห เจอชาร์จครับ
ก็ถือเป็นโอกาส ที่ได้ลุ้นของชลบุรีนะครับในช่วงต้นเกม โยนไปลูกนี้บอลลึก
ก็เป็นไทรอนเดบิโน่นะครับ ปั่นด้วยซ้ายเข้ามาลูกนี้อ้าวบอล 1-0 ไปเลยครับโอ้โห เสียท่าจากลูกเตะมุมครับแล้วก็เป็นมาเตอุสนะครับ ทำประตูขึ้นนำให้กับราช
โยนเตะมุมของไทรอนเดเปโน่ครับโอ้โหตัวประกบตรงนั้นเสียสมาธินิดเดียวครับปล่อยให้ลิมา ก็เป็นอามาดูอตาล่าครับตามไม่สุดนะครับไปหยุดชะงักครับแล้วลิมาสอดยิงด้วยขวาเข้าไปง่ายๆเลยครับ เหมือนจะโดนแถวๆหน้าแข้งด้วย4ประตูก่อนหน้านี้ที่เขาทำได้นี่ทีมชนะเก็บ3คะแนนได้ทั้งหมดนะครับ
เอาทิ้งยาวมาจังหวะนี้กองหลังไปพลาดแล้ว แตะมาจิงอูติดอีกทีหนึ่งติดแต่โอ้โห สองเซฟของกำพลวันนี้ มาซาดะอิชิอิเข้ามานั่งชมเกมด้วยนะครับในยุคของอิชิอิเนี่ยกำพลยังไม่เคยมีชื่อติดทีมชาติไทยเลยนะครับ ก่อนหน้านี้เขาติดเป็นตัวหลักในยุคแต่ว่าจังหวะนี้ราชบุรีสวนมาครับไทรอนเปิดไซด์ลูกนี้สวยมากครับก่อนไปถึงก่อนจริงเร็วแล้วจังหวะอีกทีหนึ่งบอลยังไม่เข้ามงลูกนี้โอ้โหไม่ตรงกรอบครับ น่าจะเป็น
บังคับบอลให้มันตรงกรอบครับจังหวะหลุดมาของกรวิทย์เลือกยิงจังหวะแรกแล้วนะครับ จังหวะ2เนี่ยดูเหมือนเจตนาจะยิงแต่ว่าทิศทางไม่ดีครับ
ใช่ครับจังหวะนี้ก็น่าจะเลือกยิงครับแต่ว่าบอลมันผิดเหลี่ยมแต่ว่าเกือบกลายเป็นดีครับโอ้โห สหรัฐให้อ้าวเตะพลาดครับจิรวัฒน์เอาละครับบอลที่อามาดูเข้ากรอบเขตโทษแล้วครับอามาดูไหลมาชาญรงค์ได้ซัดลูกนี้ติดครับอีกทีหนึ่งอามาดูได้ซัดลูกนี้ติดโอ้โห กำพลนี่ไม่มีกระชอกเลยนะครับ
ไหลมาเข้าขวาของชนรงค์บอลมันกลางประตูไปหน่อยครับเลยติดแนวรับพอ ซ้ำของอาบดูออตาล่าก็
มาลูกนี้เอาละครับหลุดมาไทรอนทางซ้าย มีพงศกรขวางอยู่ไทรอนเอาโยกเข้าขวาแล้วปั่นลูกโอ้โห ยิงไม่ดีเองครับเอาละครับเอาละครับจังหวะนี้ได้ไหมยิงติดเซฟก็โอ้โหเกียรติศักดิ์เจียมอุดมนะครับแบ็กซ้ายหลุดไปเอ้ายังได้อยู่ทีนึงไทรอนเปิดมาผ่านหน้าประตูไปอีกครับโอ้โห ไม่บอลคืนสัญชัยล็อกเข้าซ้ายแล้วก็ปั่นลูกนี้บอลชนคานครับโอ้โห มาเป็นชุดอีกทีนึงพักอกจะตามไปเล่นยังไม่ได้มาติอุสจะคืนให้ไทรอนก็ติดครับ
แต่จังหวะก่อนหน้านี้ของสัญชัยครับ พาบอลแต่งหาจังหวะเองแล้วยิงด้วยซ้ายครับบอลไปชนคานครับเกือบ
มาดูเปิดยกไปทีนึงก็ติดครับหนุนไปทีนึงครับลีออนเจมส์แล้วเฉลิมพงษ์ได้มงบอลติดเซฟกำพลครับมา
บอลมันเปลี่ยนทางครับแต่ว่า ไม่ผ่านมือของกำพลนะครับ
ยศกรเปิดมาลูกนี้แล้วครับสวยเลยธีรพัฒน์จับคืนหลังแล้วได้ซัดลูกนี้บอลโอ้โหมีฉลับนิดนึงแต่ว่าก็ยังไม่ผ่านเซฟกำพลนะครับ
ถนัดถนีแล้วนะครับ เนี่ยพยายามจะบังคับบอลให้มัน
กลับมาติดตามชมการถ่ายทอดสดการแข่งขันฟุตบอลรีโว่ไทยลีกกันต่อนะครับในช่วง 45 นาทีหลังนะครับเกม ระหว่าง ChonburiFC กับราชบุรี FC นะครับ เฉลิมพงศ์ครับหยอดขึ้นมาลูกนี้เอาไปปล่อยบอลตกปล่อยบอลตกลีลากระโดดอู้ก็ยังไม่ผ่านมือกำพลครับ บอลมันเบาเกิน
ปล่อยบอลตกครับแล้วเจอความแข็งของวิลลี่ลีล่าครับ สอดเข้าไปมีโอกาสยิง
เปิดยาวลูกนี้เอาทะลุมาแล้วเดโต้ไม่ออกมาด้วยนะครับแล้วครับไทรอนได้ซัดลูกนี้ติดเซฟพาทิกเดโต้ครับ
จังหวะที่แบ็กซ้ายแบ็กขวาของชลบุรีเติมเกมเนี่ยก็ทำให้มีพื้นที่ว่างอยู่ในแนวรับเลยครับ
หลา เป็นขวาของเฉลิมพงศ์ลูกนี้ บอลมันไม่ตรงกรอบแล้วก็เหมือนจะให้กับธีรพัฒน์ เอาละครับหาเหลี่ยมอยู่ธีรพัฒน์ได้ลองซัดลูกนี้ <laughs> กำพลก็ยังเหนียวครับ
ธีรพัฒน์ ครับเอี้ยวเต็มที่เลยครับ หักข้อไปเสาแรกแต่กำพลก็ยังยอดเยี่ยมครับ
ลีออนเจมส์ครับยังได้อยู่ไหลขึ้นมาแล้วซัดลูกนี้ ไม่ตรงกรอบครับจักรพันธ์แก้วโปร ให้ธีรพัฒน์เอาทุ่มผิดอีกเอายังไปต่อได้แล้วเปิดข้ามไปลูกนี้สกัดเอาสกัดไม่ดีสกัดไม่ดีแล้วจริงไม่ตรงกรอบโอ้โหเหลือเชื่อครับ แม่ลีลาลูกนี้ส้มหล่นแล้ว
จังหวะสกัดมาแล้วเข้าทางของวิลลี่ลีล่าครับคือ เดาทางว่ากำพลจะมาปิดเสาแรกครับเลยเลือกยิงไปเสาไกล หลุดกรอบไปเองครับ
โอ้ลูกนี้คือคิดเยอะไปหน่อยนะครับแต่อาจจะยิงยอโชติพัฒน์สปีดหนีทรงชัยโชติพัฒน์จริงเลยครับโอ้โห บอลหลุดดูบอกมาหิวอะไรกันตอนนี้ครับหิวน้ำ <laughs> โอ้ แล้วบุรุษินก็เป่านกหวีดยาวนะครับเกมที่ชลบุรี UTA สเตเดียมครับ ChonburiFC ครับวันนี้